สวัสดีครับ ผมอั๋นที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นจะมารีวิว Next Gen นะครับ สี่ ประตู XLT นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ XLT ของเรานะครับ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งแบบ สี่ ประตูแบบคันนี้นะครับ แล้วก็แบบตัวกระบะแคปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ราคาจัดจำหน่ายรุ่นออโต้ สี่ ประตูนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามีการแต่งอะไรบ้าง คันนี้ไม่ได้แต่งเยอะเลย แต่แต่งเพียงแค่นี้นะครับ กระจังหน้าล้อแม็กก็ลงตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับ เราได้เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เอากระจังหน้าเดิมออกนะครับ มาใส่ในส่วนของกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบสีดำล้วนแบบคันนี้เลยนะครับด้านบนเราก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสีส้ม สาม จุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของไฟหน้าของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าของเราก็จะเป็นแบบไฟแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้พร้อมกับโคมแบบ Multi Reflector นะครับ ตัวเส้น Daytime นะครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็มีติดตั้งมาให้นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย ไฟตัว C เนี้ยนะครับ ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ เป็นไฟ C Cam นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ รุ่น XLT นะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ก็จะเป็น ข้อไฟตัดหมอกที่เป็นแบบสีโครเมียมนะครับ หรือถ้ากระจังหน้าเดิมๆของเขาก็จะเป็นขอบแบบโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งตำแหน่งด้วยนะครับ อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ กันชนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ฝากระโปรงก็จะเป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับ ที่ไม่ได้ราบเรียบเหมือนตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ ที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวนี้คิ้วล้อเดิมๆนะครับ ขนาด สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยติดมาให้นะครับ เพื่อทำให้ตัวรถของเราด้านข้างก็มีดูมีมิติแม้เราไม่ได้ตกแต่งเพิ่มนะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ลายดอกไม้นะครับลายยอดนิยมนะครับติดคันไหนก็สวยนะครับมาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับตัวนี้เป็นยาง All Terrain สเปคยางนะครับอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับยาง All Terrain นะครับก็สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระนะครับทางอ่าทางลูกรังก็สามารถวิ่งงานได้นะครับตัวนี้นะครับในส่วนของแก้มด้านข้างก็บอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบมาพร้อมกับครอบด้านข้างที่เป็นแบบโครเมียมตามเอกลักษณ์ของรุ่น XLT นะครับเครื่องยนต์ของเราเครื่องคันนี้นะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก เกียร์นะครับ หก สปีดนะครับขึ้นเขาลงห้วยนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้ก็เอาอยู่นะครับและที่สำคัญของเราถึงแม้เป็นเกียร์ออโต้เราสามารถปรับโหมดนะครับให้เป็นแบบเกียร์ manual เกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของรุ่น XLT ของเรา กระจกมองข้างของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวครอบกระจกนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกด้านข้างนะครับกระจกด้านข้างของเรานะครับกระจกมองข้างสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าได้พับเก็บแบบไฟฟ้าได้นะครับรุ่นนี้นะครับ กันศาสตร์นะครับเราได้ติดทั้ง สี่ จุดด้วยกันนะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับฟิล์มนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นสีดำแบบนี้นะครับอันติดเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกรับประกันให้ถึง สิบ ปี ไม่ต้องกังวลนะครับว่าฟิล์มติดไปแล้วสีมันจะซีดมันจะม่วงนะครับมันจะหมองหรือมันจะเป็นหลุมอากาศต่างๆนะครับของเราเคลมให้ถ้าเกิดมันเสียนะครับเกิดจากความเสื่อมของตัวคุณภาพของฟิล์มรับประกันถึง สิบ ปีนะครับ ลองเบ้ามือจับกันรอยนะครับตัวนี้เป็นตรงรุ่นกับ NextGen Ranger เลยนะครับก็มีคำว่า All New Ranger นะครับตัวนี้เพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับเวลาเราเปิดประตูนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันดีกว่านะครับเริ่มจากฝั่งผู้ขับขี่เลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับภายในของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับของเราแผงคอนโซลของเรานะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากตรงบริเวณกลางนะครับของเรามีหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับฝังเข้าไปกับหน้าจอเลยนะครับตัวนี้ใช้งานได้ง่ายนะครับทัชสกรีนนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับส่วนด้านล่างนะครับเรามีช่อง ยู เอส บี ให้ สอง ช่องนะครับมีแท่นชาร์จแบบไร้สายให้ด้วยใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ บริเวณหัวเกียร์ของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นหัวเกียร์แบบใหม่ของเรานะครับใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับเป็น หก เกียร์ หก สปีดนะครับพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยแบบ ไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับปุ่ม multifunction ระบบ cruise control รับสายวางสายที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่านให้ด้วยนะครับตัวนี้หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบขนาด แปด นิ้วนะครับเรียกว่าภายในเนี่ยครบครันเลยนะครับสำหรับเทคโนโลยีของเรานะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันดีกว่านะครับว่าพื้นที่เป็นยังไงบ้างนั่งสะดวกสบายไหมเนี่ยครับพื้นที่ตอนหลังนะครับนั่งสะดวกสบายมากนะครับมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับมีช่องอ่าที่ชาร์จแบตด้านหลังให้ด้วยนะครับเป็นช่องที่จุดบุหรี่นะครับตัวนี้นะครับเบาะภายในก็เป็นยังเป็นเบาะกำมะหยี่อยู่นะครับเดินอ่าแบบดีไซน์แบบเรียบหรูนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ ต่อมาถังน้ำมันของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันของเรานะครับ จุได้ แปดสิบ ลิตรนะครับ เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะครับ บี เจ็ด ไม่มีสามารถเติมดีเซลธรรมดาได้นะครับ บันไดด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้เผื่อเวลาเราก้าวนะครับ ขึ้นหยิบของบริเวณท้ายรถนะครับ ก็สามารถหยิบได้นะครับ ได้สะดวกสบาย ด้านท้ายรถมาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่ และที่สำคัญอันมีติดครอบไฟท้ายเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานเลย กันชนท้ายของเขาก็จะมีรองเบ้าเหยียบให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กันชนท้ายของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยครับ คันนี้สีน้ำเงินก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินให้นะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่ให้นะครับ ฝาท้ายของเราตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ โลโก้ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของกล้องมองหลังที่ติดตั้งเดิมๆมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่บริเวณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในของพื้นที่ด้านหลังของตรงบริเวณ liner ของเรานะครับ ตัวนี้ liner จากทาง Ford เลยนะครับ ตัวนี้ที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ก็มีที่วางแก้ว มีไม้บรรทัดนะครับ มีในส่วนของที่จับปากกาจับชิ้นงานนะครับเนี่ยครับ liner ของเรานะครับ ขยายฐานล้อกว้างขึ้น ห้าสิบ มิลทำให้พื้นที่ในการบรรทุกของเรากว้างขึ้นจากเดิมด้วยนะครับนี่ครับเรามาดูบริเวณด้านข้างของตัวรถกันนะครับเนี่ยครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้กระบะ สี่ ประตูไว้ใช้งานนะครับ XLT นะครับอย่างที่อันบอกนะครับเป็นตัวที่มีเกียร์ออโต้เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับถ้าลูกค้าอยากได้การตกแต่งแบบนี้นะครับอันมีโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งให้นะครับหรือออกรถเริ่มต้นนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้หรือเป็นแบบดอกเบี้ยต่ำอันก็มีให้นะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับการตกแต่งแบบไหน หรืองบประมาณในการออกรถแบบไหนนะครับอันจัดการให้นะครับโดยมีทีมไฟแนนซ์ช่วยให้เคสผ่านง่ายและอันนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านให้ได้เลยนะครับคันนี้ตกแต่งออกมาแล้วก็ถูกใจลูกค้ามากๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ